โซเชียลคำผัวเมียตีกัน เมียปั่นจักรยานกลับบ้าน ยี่สิบ กิโลเมตร ผัวขับตามช่วยเปิดไฟส่องทางให้เมียน้อยใจผัว ปั่นจักรยานกลับบ้าน ยี่สิบ กิโลเมตร ผัวห่วงเลยขับรถยนต์ตาม แถมช่วยเปิดไฟส่องทางให้ ชาวเน็ตถามถ้าขำจะผิดไหม เตือนทำแบบนั้นมีเมียจะเดือดกว่าเดิมเรื่องสามีภรรยาทะเลาะกันเป็นปัญหาทุกยุคทุกสมัย และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแชร์เรื่องราวลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก ชาวเน็ตจะช่วยให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเสมอ เช่นเดียวกับเรื่องเรื่องราวตลกขบขันของคู่รักชาวเวียดนาม ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ คลิปวิดีโอเหตุการณ์ถูกโพสต์ลง TikTok ของผู้เป็นสามีเอง โดยระบุแคปชั่นว่า แค่ไว้ใจสามี แล้วปั่นจักรยานกลับบ้าน ยี่สิบ กิโลเมตร โดยในคลิปจะเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยานบนถนนที่โดยรอบแทบไม่มีแสงส่องสว่าง และมีรถผ่านไปมาเพียงไม่กี่คันเท่านั้น ทำให้ผู้เป็นสามีซึ่งก็คือคนถ่ายคลิป ต้องขับรถยนต์ตามหลังเธอ และเปิดไฟจากรถยนต์เพื่อส่องสว่างให้ทั้งนี้ไม่มีการระบุแน่ชัดว่าก่อนถ่ายคลิปทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องอะไรฝ่ายสามีบอกเพียงว่าเกิดความขัดแย้งกัน และภรรยาโกรธมากจึงหุนหันออกมาจากบ้านยายของเธอ แม้สามีจะพยายามง้องอน แต่เธอก็ยังคงโกรธ และไม่ต้องการกลับบ้านพร้อมเขา แต่เพราะในตอนนั้นมีแต่จักรยานกับรถยนต์ให้เลือกเท่านั้น ซึ่งเธอขับรถยนต์ไม่เป็น สุดท้ายเธอจึงเลือกปั่นจักรยานออกไปบนถนน ทำให้เขาต้องขับรถตามออกมา และเปิดไฟสองทางเพื่อให้ภรรยาขี่จักรยานได้อย่างปลอดภัย ไม่รู้ว่าความขัดแย้งระหว่างทั้งคู่รุนแรงแค่ไหน แต่หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกมาก็ได้รับความสนใจจากสังคมออนไลน์เป็นอย่างมาก ทุกคนต่างบอกว่าดูการกระทำของสามีแล้ว ทั้งรู้สึกอยากร้องไห้และหัวเราะออกมาพร้อมกัน เพราะหลายคนคิดว่าการกระทำของเขาที่เปิดไฟสองทางให้ภรรยาปั่นจักรยานเป็นระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม ความคิดเห็นบางส่วนยังมองว่าสามีเห็นอกเห็นใจและรักภรรยาจริงๆ โดยเห็นได้จากข้อเท็จจริงที่ว่าแม้เขาจะโกรธภรรยามากแค่ไหน แต่ก็ยังคงขับรถตามหลังเธอและเปิดไฟสองทางให้อย่างเงียบๆ เพื่อปกป้องภรรยาของเขาจากอันตราย นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเขารักและห่วงใยภรรยามากแค่ไหน